สวัสดีนะครับทุกท่านที่ชมรายการนะครับ สังแม่กำไลนะครับ วันนี้นะครับผมโจ้มหาสังนะครับ และคุณแม่กำไลนะครับ ได้นำชุดสังมงคลนะครับ พร้อมกับหนังสือนะครับ เพื่อมาถวายนะครับ พระอาจารย์หยกนะครับ เพื่อประดิษฐานไว้นะครับ ณพระอุโบสถวัดนางนองนะครับ แห่งนี้นะครับ พระอาจารย์หยกท่านบอกว่าสังที่ถวายไว้นะครับ ก็จะไว้สำหรับเอ่อรดน้ำให้พรให้ญาติโยม แล้วก็ที่สำคัญประการหนึ่งก็คือไว้ส่งน้ำนะครับเอ่อองค์พระ พระจักรพรรดินะครับ ที่อยู่ภายในอุโบสถหลังนี้นะครับ ของวัดนางนองนะครับ ซึ่งเป็นอุโบสถที่สวยสดงดงามมากนะครับ แล้วก็จิตรกรรมฝาผนังภายในนะครับ ด้านข้างนะครับ ที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะมีเครื่องราชกุฏภัณฑ์ทั้งหลายนะครับ มีมหาสังมีสังนะครับ เป็นหนึ่งในเครื่องมงคลชั้นสูงอยู่ด้วยนะครับ ที่จิตรกรรมฝาผนังนะครับ ท่านใดที่มากราบไหว้บูชานะครับ เป็นวัดที่สงบร่มเย็นสวยงามนะครับ รวมถึงโบราณสถานต่างๆนะครับ ที่ท่านได้เห็นรูปที่โชว์อยู่นะครับ ก็ น่ามากราบไหว้นะครับ ยังไงก็เรียนเชิญนะครับ
เดี๋ยวกล่าวคำถวายก่อนเนาะ
ครับ
เตรียมตั้งนะโมขึ้นสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
วัตถุทานานิ
วัตถุทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
พุทธม หาจักรวัตติ
พุทธมหาจักรวรรติ
ปฏิมากรัง
ปฏิมากรัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งวัตถุทาน
ซึ่งวัตถุทาน
มีสังเป็นต้น
มีสังเป็นต้น
น้อมถวายเป็นเครื่องสักการะ
น้อมถวายเป็นเครื่องสักการะ
แด่องค์พระ
แด่องค์พระ
พุทธ
พุทธ
มหาจักรพรรดิ
มหาจักรพรรดิ
ณ วัดนางนอง
ณวัดนางนอง
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
พร้อมทั้งครอบครัว
พร้อมทั้งครอบครัว
ขอน้อมถวายสังนี้
ขอน้อมถวายสังนี้
ไว้ในบวรพุทธศาสนา
ไว้ในบวรพุทธศาสนา
ฝากไว้ในพระศาสนา
ฝากไว้ในพระศาสนา
ซึ่งจะได้ใช้
ซึ่งจะได้ใช้
ในการพระศาสนา
ในการพระศาสนา
ให้เจริญรุ่งเรือง
ให้เจริญรุ่งเรือง
ในภายภาคหน้า
ในภายภาคหน้า
ตลอดกาลเป็นนิจด้วยเท
ตลอดกาลเป็นนิจด้วยเทอญ
ิน สาธ
แม่ยกถวายครับ
ุ ถวายนะ สาธุ ก่อนนะ
ขออนุญาต
อย่าสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซร้ขอพรนั้นจงพลันสำเร็จ พลันสำเร็จทุกๆประการด้วยเท
สาธุ
ิน สาธุสาธุนะ อนุโมทนาเอาสังมาถวายไว้วัดนางนองนะ จะได้โสดสงหลวงพ่อพระพุทธมหาจักรพรรดิอ่า
ครับ ครับ
อ่า เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ก็ดี ตรุษศาสตร์ก็ดี เวลาที่มีพิธีอะไรก็จะได้สงอ่า ใช้สังนี่สงน้ำพระนะ อ่า จะได้บุญด้วยกัน ญาติโยมที่มาเห็นก็จะได้เจริญศรัทธา นะ วันนี้โยมมาก็
สาธุ
เอาน้ำสงหลวงพ่อสักหน่อยหนึ่งให้เป็น
โอ้
อ่า มงคลนะ อ่า
สาธุครับวันนี้นะครับผมและแม่กำไลมหาสังนะครับ
เดี๋ยว
ก็ได้เดินทางมายังวัดนางนองนะครับ มากราบพระประธานในอุโบสถนะครับ คือพระพุทธมหาจักรพรรดินะครับ เป็นพระพุทธรูปสำริดปิดทองนะครับ ปางมารวิชัยนะครับ ก็นามก็พระพุทธมหาจักรพรรดินะครับ เป็นศิลปะนะครับสมัยสุโขทัยนะครับ วันนี้โชคดีมากๆเลยนะครับ ได้มากราบพระอาจารย์หยกแล้วก็ถวายชุดพระสังมงคลนะครับ เราก็ได้นะครับ ความเมตตานะครับจากพระอาจารย์หยกนะครับ ท่านพาเรานะครับเข้าส่งน้ำนะครับนำพระมหาสังนะครับที่คอของแม่นะครับ เพื่อส่งน้ำสักการะนะครับ สิ่งที่เป็นมงคลสูงสุดนะครับ ก็คือพระพุทธมหาจักรพรรดิณอุโบสถแห่งนี้นะครับ ว่ากันว่านะครับ มงกุฎนะครับที่อยู่บน เสียรขององค์พระมหาจักรพรรดิเนี่ยรัชกาลที่สามนะครับท่านได้อัญเชิญนะครับไปอยู่บนยอดพระปรางวัดอรุณนะครับและท่านก็ได้ให้สั่งทำนะครับอีกมงกุฎอีกองค์หนึ่งนะครับเพื่อมาถวายคืนนะครับแก่องค์พระพุทธมหาจักรพรรดิ ที่วัดนางนองแห่งนี้นั่นเองครับท่านใดผ่านไปผ่านมานะครับอยากให้ท่านนะครับมากราบนะครับพระพุทธมหาจักรพรรดินะครับและมาชมความสวยงามนะครับศิลปะจิตรกรรมนะครับของวัดนางนองแห่งนี้ครับ
รุ่งเรืองต่อไปภายเบื้องหน้าขอให้เจริญรุ่งเรืองมีคน ขอให้เทวดารักษาองค์พระจงปกปักรักษาคุณโยมพร้อมทั้งครอบครัวด้วยเถิด
สาธุครับ
จริงในนี้ก็มีแต่รูปวาดสังนะ
ครับ
มีสังเยอะมากในพระอุโบสถเนี่ย
ครับ
ถาดสงฆ์สำหรับสงฆ์พระพักตร์ พระพุทธมหาจักรพรรดิอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพาโยมไปดูนะ
ได้ครับอ่า
อ่า พาโยมไปดู
แม่แม่ดู
อ่านี่เป็นถาดสงฆ์อ่าเป็นถาดรองสงฆ์พระพักตร์พระพุทธมหาจักรพรรดิ
ตรงนี้ครับก็คือ
รองเท้า
ศาสตร์ทรงสงฆ์นะครับพระพุทธมหาจักรพรรดินะครับ
มีช่อมะตูม มีแหวนนพรัตน์
โอ้สวยจังเลย
นี่เป็นสังแล้วมีใบมะตูมมีแหวนนพรัตน์มีโถกระแจกมีถาดรองสงฆ์มีคันช่องมีผ้าเช็ดหน้า
ครับ อืม
มีตันไกสำหรับตัดแต่งพระเส้นพระเกศา
ครับ
อ่า
อืม
อันนี้สำหรับทอดถวายองค์พระจักรพรรดิ
อืม
อ่าแล้วโบราณมีสังสองขอนด้วยผมก็ไม่รู้จักแต่ว่าในเนี้ยเขาเขาเขาวาดไว้
อ่าฮะ
อ๋อ
สำหรับเก็บน้ำมูรธาภิเษก
อืมสวยจังนะ
นี่นี่ก็เป็นสัง
ค่ะ
อ่า สำหรับเก็บน้ำมูรธาภิเษกสำหรับทอดถวายองค์พระพุทธมหาจักรพรรดิ
อ๋อสาธุครับ
สามขอนนะคะท่าน
สามขอนเลยนะเนี่ยไม่ใช่สองขอนนะอ่าสามขอนนะเนี่ยหนึ่งสองสามเนาะเออสามขอน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
สังโอ้ใหญ่มากเลยเขาทอดถวายองค์พระพุทธมหาจักรพรรดิไว้
โอเคครับ
ดีนะเป็นปิยมิตรที่ดีที่ว่าโยมนำมาถวายไว้ในพระอุโบสถนี่
ค่ะ
ครับ
อ่าถึงสงกรานต์ถึงอะไรก็จะได้นำสังนี่อ่าส่งน้ำพระได้
ค่ะดีค่ะ
ครับ
โอ้เป็น รู้จักกับโยมเมื่อวันนั้นนะวันเดียวปุ๊บโยมก็บอกว่าจะเอามาถวายเลยเออ
ใช่ครับ
ก็บอกว่า
ก็ปกติก็ถวายไปไปเรื่อยอะค่ะ
ถวายไปเรื่อยนะเออโอ้ดีแล้วไม่มา
ค่ะ เพราะเราก็อยากให้ทุกคนเขาได้ใช้น้ำมนต์อันนี้ค่ะ
เออเพราะว่าถือว่าน้ำมนต์ที่มาจากสังนี่ถือว่าเป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับ
อ่าเพราะว่าพุทธกับพราหมณ์นี่ถือว่าเกลียวเนื่องกันอยู่ด้วยกันกลมเกลียวกันเนาะอ่ามี
ครับ
ค่ะ
พิธีอ่าพิธีอ่าแยก
แยกแยกกันได้ลำบากครับ
แยกกันได้ลำบากทั้งพุทธทั้งพราหมณ์ต้องอาศัยพึ่งพาอาศัยกันอ่า
ครับ
ดังนั้นในพระอุโบสถนี่ถึงมีเครื่องของที่เกี่ยวกับสังเกี่ยวกับเครื่องราชูปโภคต่างๆนะสาธุ
ครับท่าน ครับเดี๋ยวขอ
สาธุสาธุ
ขอกราบลานะครับท่าน
ครับผมอาโชคดีมีชัยนะเออบุญรักษาเทวดาคุ้มครองอ่าให้โชคดีมีชัย
ครับ
หายทุกข์หายโศกนะโยมนะสาธุ
ครับ
จ้า
สาธุ สังแม่กำไล ที่สุดของสังต้องสังแม่กำไล สังธรรมชาติงดงามทรงคุณค่ามีเอกลักษณ์เป็นมงคลล้ำค่า ด้วยรักและใส่ใจ สนใจสังมหาสัง ติดต่อสังแม่กำไล ศูนย์ หก สอง แปด เก้า แปด สาม ห้า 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 ไลน์ ไอ ดี แอท มหาสัง